5 บาทวะ นี่5 บาทถุง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ NONG BEER นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูร้านตลาดใหม่ของคุณย่านะคะ ทุกคน คุณย่าคือเปิดร้านใหม่ มาดูกันว่าคุณย่าขายอะไรบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นร้านของคุณย่าเองนะคะ ทุกคน อันนี้จะเปิดรอบที่2แล้วนะ แต่จะพาทุกคนมาดูว่าคุณย่าขายอะไรบ้างนะคะ ทุกคน นี่เลย อันนี้คือข้างหน้าเป็นข้างหน้าร้าน ก็จะมีคุณย่าก็จะขายแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวาน
10 20 30 40 ไม่มี40แต่ว่ามีถึง30นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวบ นี่ทุกคนเห็นไหม ถุงละ20เองนะ คุณย่าขายถูกมาก ก็จะมีพริกแห้ง อันนี้ก็ถุงใหญ่ๆเลย ถุงละ20เหมือนกัน ของก็จะมีเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดเมื่อวานตอนเที่ยง ก็จะแบบน้อยหน่อย มีพริกสดแล้วก็ ดอกแค่แบบนี้แหละ
อืม
ดอกแค่
มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่
ดอกแค่มีถุงเดียว10หรือ20 บาทไง
บ่นะ
เอาบ่ได้ขายบ่
ตั้งหามีผู้ซื้อขาย5 บาทเท่านั้นแหละ
10 5 บาทวะ นี่5 บาท ถุงฝักใหญ่ อันนี้มันอยู่บ่
มันเพิ่ม
อันนี้ก็จะเป็นมัน ถุงละ
หัวเพิ่ม
30บ่ 30หรือ20 บาทอันนี้
ถุงละ30
อันนี้ถุงละ30ต้มและบ่หรือบ่ทันต้ม
ไม่ต้ม
ยังไม่ต้มนะ แบบสดๆเลย แล้วก็อันนี้แตงบ่
ฟักหอม
ฮะ
ฟักหอม
ฟักหอม ฟักหอม จะมี25 20แล้วก็
บักบวบ
15มัน
บักบวบ
ก็บอกแล้วว่าบวมนี่ ก็ประมาณนี้ทุกคน แตงโมก็มี30 25แล้วก็20แล้วก็จะมี10 บาทด้วยลูกเด็กอยู่ตรงนู้น นี่หน้าร้าน ก็จะเป็นร้านแบบ
เหนียวหวาน
ร้านเล็กๆแบบมินิมอล เป็นตลาดป่านี่ ขายตรงถนนแบบนี้เลยทุกคน ที่ตั้งร้านก็อยู่ที่บ้านหนองไฮตำบลหนองข่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจก็สามารถมาที่นี่กันได้ ต่างจังหวัดนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูชมหน้าคุณย่ากันว่า คุณย่าเราทำอะไรนะคะ แม่เห็นยัง
ปลา
ต้มปลา
หมกหมกหมูปาน
หมู หมูฟ้า นี่ น่ากินมากฝีมือคุณย่าอร่อยแน่นอน นี่คุณย่าก็จะทำกับข้าวไปขายตลาดตอนเย็นนะคะ วันพฤหัสตอนเย็นของบ้านหนองไฮ <laughs> นี่ร้านก็ประมาณนี้ เป็นร้านเล็กๆนะคะทุกคน มันจะอยู่แบบแถวๆนาไรนาอะไรเงี้ย มาอุดหนุนคุณย่าได้นะคะทุกคน นี่เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ช่องน้องเมย์ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ